วิธีแต่งกิ่งทุเรียนให้ต้นโตไว ลำต้นใหญ่ กิ่งใหญ่เป็นทรงพุ่ม สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะมาบอกถึงวิธีนะครับการแต่งกิ่งทุเรียนนะครับ ว่าเราแต่งแบบไหนอย่างไรดีนะครับ ถึงจะทำให้ต้นทุเรียนเราเนี่ย เป็นทรงพุ่มแบบนี้นะครับเนาะกิ่งยืดยาวอย่างนี้เห็นไหมนี่เขาเรียกว่ากิ่งยืดยาวออกมาเลยนะครับ จากลำต้นยาวมากนะครับ แล้วก็ ลำต้นใหญ่ด้วยนะครับเนาะวันนี้ผมจะบอกวิธีการแต่งให้เลยนะครับ ว่าจะแต่งแบบไหนอย่างไรกับกิ่งทุเรียนนะครับ แล้วก็จะตัดแต่งให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวมารับชมรับฟังกันนะครับเผื่อท่านผู้ชมจะเอาไปใช้เป็นแนวทางในการแต่งกิ่งของท่านผู้ชม แต่ผมต้องบอกก่อนนะว่าการแต่งกิ่งทุเรียนของผมเนี่ยผมจะไม่แต่งจน เขาเรียกอะไรอะจนมันโล้นนะครับ ผมจะแต่งเฉพาะที่จำเป็นนะจำเป็นจริง ๆ ส่วนจำเป็นของผมคืออย่างไรนั้นหรือเป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวมารับชมรับฟังกัน โอเคนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่ามาดูเลยว่าผมจะแต่งกิ่งทุเรียนต้นนี้อย่างไรเหตุผลที่ต้องแต่งแล้วเพราะว่า ใบมันหนามากแล้วนะมันเป็นทรงพุ่มที่หนามาก เนาะอีกอย่างหนึ่งการที่เรามีใบไว้เยอะๆกิ่งไว้เยอะๆเนี่ยนะครับ มันจะไปแย่งอาหารกันนะครับเนาะ เพราะว่าบางกิ่งเนี่ยมันกิ่งเล็กนะครับเนาะถ้าเกิดเราไม่เอาออกหรือกิ่งไม่จำเป็นไม่เอาออกเนี่ยมันก็จะไปแย่งอาหารทำให้กิ่งหลักๆ ที่เราจะเอาไว้เนี่ย มันไม่ขยายใหญ่ละกันลำต้นไม่ขยายเนาะกิ่งไม่ขยายไม่ยืดออกนะครับดังนั้นเราต้องเอาออกบ้างนะครับ แบบนี้คือเอาออกถามว่ามันสวยไหมสวยเสียดายไหมเสียดายแต่มันจำเป็นต้องเอาออกนะครับ ถ้าอยากให้ต้นใหญ่ กิ่งใหญ่หรือโตไวต้องเอาออกนะครับโอเคครับมาดูกันเลย ทีนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าการแต่งกิ่งทุเรียนเนี่ย เราแต่ง เพื่อ นะเพื่อ ให้เขาต้นโตไวเนาะกิ่งใหญ่ลำต้นใหญ่นะครับ แล้วก็สะดวกกับการดูแลนะครับ นี่คือเหตุผลที่เราต้องแต่งนะครับเนาะ ถ้าเราไม่แต่งได้ไหมได้นะแต่ผมเชื่อว่ามันจะโตไม่ไวเหมือนแต่งนะมาทีมาดูก่อนวิธีการแต่งเข้าใจง่ายๆก่อน อันดับแรกเนาะให้เราตัดพวกกิ่งแขนงแบบเนี้ยผมจะเรียกมันกิ่งแขนงออกไปก่อนเนาะเล็กๆเนี้ยมันจะแย่งอาหารเห็นไหมถ้าเกิดเราปล่อยไว้มันก็จะแย่งกิ่งตรงนี้มันก็จะใหญ่แทนที่มันจะให้กิ่งนี้ใหญ่ อาหารมันก็จะกระจายมากิ่งด้วยอย่างเงี้ยเอาออกเลยผมเรียกพวกกิ่งแขนงเล็กๆน้อยๆเงี้ยเอาออกไปนะครับอย่างเงี้ยก็คือออกริดไป นะคือพยายามริดเอากิ่งแขนงอย่างเงี้ยออกไปนะที่มันอยู่ในระหว่าง เขาเรียกอะไร ใกล้ๆกับพวกลำต้นเนาะหรือกิ่งหลักๆเนี่ยเอาออกเลยเราจะไว้ใบเฉพาะปลายๆเป็นหลักนะครับอย่างเงี้ยเอาออกไปเห็นไหมครับเอาออก นะถ้าเราจะไว้กิ่งนี้ถ้าเราจะไว้กิ่งนี้เราก็ตัดไล่กิ่งอะไรเงี้ยออกไปอย่างเงี้ยออกให้หมดเลยเพราะมันแย่งอาหารนะครับนะตัดไปเงี้ยนะครับกิ่งนี้อย่างเงี้ยดูแล้วมันเล็กเราจะไว้2กิ่งนี้ใช่ไหมแต่กิ่งนี้มันเล็กมันแย่งอาหารอยู่ตอนนี้เราก็ออกไปเพื่อที่จะให้กิ่งนี้กิ่งนี้มันใหญ่นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือเห็นไหมมันก็จะโล่งขึ้นหน่อย ต่อไปอาหารมันก็จะกระจายเข้ากิ่งนี้กิ่งนี้แหละนะครับเนาะทีนี้มาดูกิ่งหลักๆอีกหน่อยหนึ่งนะครับกิ่งหลักๆที่แบบดูแล้ว เมื่อเราไว้มาสักพักหนึ่งนะมาสักพักหนึ่งแล้วดูแล้วมันน่าจะเป็นอุปสรรคในอนาคตแล้วมัน ไม่น่าจะเป็นประโยชน์เช่นอย่างเงี้ยเห็นไหมผมเก็บมาไว้สักพักหนึ่งแล้วดูแล้วมันเล็กมันไม่ขยายสักทีนะครับเนาะซึ่งเราจะเน้นกิ่งนี้นะครับเนาะแล้วก็จะเอากิ่งนี้ไว้ละกิ่งปลายเนาะเราก็ตัดกิ่งนี้ออกไปเลยเห็นไหมไม่ต้องไปเสียดาย เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับทีนี้พอเราตัดออกไปใช่ไหม เดี๋ยวน้ำหนักเนาะตรงปลายใบกิ่งเนี้ย นะครับมันก็จะโน้มไปเองนะครับเดี๋ยวกิ่งนี้มันก็จะค่อยโน้มลงมานะครับเนี่ยเราตัดไปเลยอย่างเงี้ยอันนี้มันเล็ก ถ้าเกิดเอาไว้2อันนี้สมมติจะไว้ลูกมันไว้ไม่ได้แน่เพราะถ้าเกิดไว้ลูกมันชนกันอย่างเงี้ยก็ออกไปนะครับออกไปตั้งแต่ตอนนี้อย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้เห็นไหมถามว่าเนี่ยดูใบทุเรียนที่เราตัดกิ่งมาดิเสียดายไหมเนี่ยเยอะมาก เสียดายไหมเสียดายแต่ว่า เราก็ต้องตัดนะครับเนาะต้องตัดเราเรียกว่าต้องตัดนะครับทีนี้มาดูอีกหน่อยกิ่งที่เราน่าจะเสียดายอีกนี่ครับกิ่งนี้ ถามว่าจะเสียดายไหมเสียดายแน่แต่ต้องตัด เพราะอะไรมาดูนะครับ มันซ้อนกัน เนาะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยใบมันซ้อนเกินไปนะแล้วก็กิ่งซ้อนกันถ้าเกิดลูกออกกิ่งนี้มันก็ห้อยมาโดนกิ่งนี้อยู่ดีไม่ได้นะต้องให้มันห่างๆกันเลยนะกิ่งที่ซ้อนกันไม่ควรเก็บไว้แล้วก็จะได้ไม่ต้องมาแย่งอาหารกันต่อไปกิ่งนี้ก็จะโตแล้วเห็นไหมลำต้นลำกิ่งตรงนี้มันใหญ่กว่าอันล่างถ้าเราตัดเนี้ยต่อไป พวกอาหารต่างๆมันก็จะมาที่กิ่งนี้เป็นหลักแล้วก็กิ่งนี้นะครับดังนั้นเอาออกไปเลย นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ด้วยมาดูอันนี้มันลงพื้นแล้วไม่จำเป็นนะมันโดนลงพื้นเนี่ยการที่ ปล่อยกิ่งไว้กับพื้นมากๆมันก็ไม่ดีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงนี้มันติดกันมากเกินไปหลายอันเลยเดี๋ยวเราไว้แค่2กิ่งนี้พอไอ้อันนี้เอาออกไปเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมเสียดายไหมเสียดายเนี่ยลงพื้นนะครับ เนาะลงพื้นนะครับเอาออกไปเลยนะครับ เราจะเน้นกิ่งใหญ่กิ่งนี้ออกมาเลยแล้วก็ไว้2อันนี้ไว้นะครับ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเนาะแล้วทีนี้ยังไงต่อก็กิ่งในลิดๆอย่างเงี้ยถ้าเราไม่เอาเนี่ยเราลิดเราจะเอาปลายใบไว้ให้มันหนักโน้มมันอย่างนี้ก็ออกไป ก็กะเอานะว่าให้มัน เนี่ยให้ข้างในเนี้ยมันไม่มีกิ่งพวกกิ่งแขนงกิ่งอะไรเงี้ยนะครับก็กะเอาเนี่ยอย่างเงี้ยเอาออกได้เลยนะกิ่งแขนงอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปไว้นะครับ มันแย่งอาหารกันนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยดูดีๆแล้วก็ตัด แล้วก็ดูเอาว่าไม่ให้มันโล่งโล้นเกินไปนะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะแล้วก็แต่งไปนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ออกไปเลยนะครับเพราะว่าแทนที่ทางยอดมันจะ ทำไมครับ มันจะได้พุ่งขึ้นนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะมาตรงนี้หน่อยหนึ่งมาดูตรงนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ออก เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยอย่าไปเอาไว้นะครับเนี่ย เล็กถ้าเราจะเอาไว้สองกิ่งนี้ตรงเนี้ยตรงกลางเอาออกอย่างเงี้ยเอาออก อย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยนะครับเนาะเอาออกไป นะครับ เพื่อให้ธาตุอาหารเนี่ยมันกระจายกันไปนะครับ กิ่งนี้ เนี่ยตัดไปอย่าไปซีเรียสนะครับ ทีนี้มันก็ขนาดตัดออกไปเยอะแล้วครับมันก็โป่งแล้วนะครับเนาะ โอเคนะครับ เนี่ยประมาณนี้เราก็แต่งดูนะครับพยายามลิดเขาเรียกอะไร ลิดกิ่งในเนี่ยออกไปให้มันโล่งๆไว้ข้างในนะครับเนาะส่วนไหนยังเสียดายอยู่ก็เก็บไว้ก่อนได้นะครับเก็บไว้ก่อนเพื่อดูว่าเช่นสมมุตินะสมมติตัวอย่างถ้าสองกิ่งนี้ เรายังอยากเลี้ยงไว้ก่อนแต่จริงมันซ้อนกันนะ อย่างเงี้ยก็เก็บไว้ดูก่อนแล้วแต่ถ้าเป็นผมตอนนี้ผมจะเอากิ่งนี้ออกแล้วเพราะมันซ้อนกันเห็นไหมเอากิ่งเอาไว้ดีกว่าเพราะมันใหญ่กว่าอันล่างก็ตัด แต่ถ้าท่านผู้ชมเสียดายก็เก็บไว้ก่อนได้นะครับแต่ผมเอาออกเลย ประมาณนี้นะครับเนาะ โอเคต้นนี้เดี๋ยวผมจะแต่งเพิ่มอีกทีหนึ่งเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับทีนี้เดี๋ยวไปดูต้นนู้นบ้างดีกว่าอีกต้นนึงก็จะแต่งให้ดูเหมือนกัน มันก็ประมาณนี้แหละนะแต่งวิธีการแต่งกิ่งนี่ขนาดเราออกไปเยอะแล้วนะดูนะท่านผู้ชมนะเยอะนะ เยอะนะถือว่าเยอะนะเนี่ยกิ่งใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แต่ดูต้นเนี่ยยังเป็นทรงพุ่มอยู่เลยเห็นไหม ยังเป็นทรงพุ่มอยู่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมต้องมาไล่มันต้องไล่ดูจริงๆอ่ะไล่ดูไปเรื่อยๆแล้วเราตัดสินใจค่อยๆแต่งอย่างนี้นะครับเนาะก็อาจจะใช้เวลาดังนั้นผมแค่แต่งให้ดูเป็นคร่าวๆก่อนว่าแต่งประมาณนี้แบบไหนยังไงนะครับมาดูต้นนี้บ้างดีกว่า ต้นนี้ ต้นนี้ก็2 ปีนะครับ เนาะ ต้นนี้เห็นไหมสังเกตว่ายอดมันจะไม่ค่อยพุ่งเลยเห็นไหมเพราะผมเมื่อก่อนอ่ะมันเป็นกิ่งแฉกเนี่ยแล้วเก็บไว้2อันนะมันจะไม่พุ่งเราต้องเลือกกิ่งใดกิ่งหนึ่งนะแต่ผมได้ตัดออกไปหมดแล้ว ตอนนี้มันก็เริ่มเป็นยอดแล้วเดี๋ยวมันก็คงพุ่งนะครับเนาะจริงๆกิ่งเนี้ย มันแข่งกับยอดเนี่ยที่จริงควรเอาออกด้วยซ้ำนะแต่ผมก็ยังเสียดายอยู่ <laughs> ยังเสียดายอยู่เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะไม่แน่อาจจะเอาออกนะครับเห็นไหมเมื่อก่อนเนี่ยคือยอดนะท่านผู้ชมเห็นไหม แต่ยอดมันเสียหายนะครับตรงนี้มันเลยกลายเป็นยอดใหม่นะครับ โอเคนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมก็จะดูก่อนผมจะแต่งให้ดูเนาะ เนี่ยกิ่งนี้ก็เอาออกละเห็นไหมมันซ้อน อย่างเงี้ยก็ออกเลยเนี่ยเห็นไหม มันแย่งอาหารไม่มีประโยชน์แล้วมันซ้อนกันด้วยนะครับเห็นไหมซ้อนกันเลยอย่างเงี้ยก็ออกไปเลยนะครับ มันต้องดูไปทีละนิดนะครับท่านผู้ชมเราต้องตัดสินใจก็ ตอนเห็นแล้วนะครับเนาะ ตอนเห็นแล้วจริงๆนะครับ ต้นนี้ก็แต่งไปมากพอสมควรแล้วนะที่จริง ผมก็แต่งไปมากพอสมควรแล้วแหละก็ตอนนี้ก็มาไล่เก็บรายละเอียดอยู่นะครับ ก็ต้องค่อยๆดูไปนะครับเดี๋ยวก็อาจจะลิดใบลิดอะไรออกอีกนิดหน่อยนะครับ มีตรงไหนได้อีกนะอันนี้ เนี่ยอันนี้เอาออกไปเลยนะมันเป็นอย่างนี้นะครับ นะอย่างเงี้ยนะครับก็ออกไป นะครับให้มันโปร่งหน่อย โอเค เดี๋ยวผมต้องมาไล่เก็บต่อแล้วกันนะครับเนาะต้องไล่มาไล่เก็บต่อนะก็อาจจะมีหลายกิ่งที่อาจจะต้องตัด นะครับจริงๆผมกำลังจะไล่แต่งทุกต้นอยู่นะครับเนาะประมาณนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับเนาะจะยาวไป นะ เดี๋ยวกลับมาที่ต้นนี้ต่อต้นนี้ยังเป็นทรงพุ่มอยู่เห็นเนาะต้นนู้นมันทรงพุ่มน้อยแล้วนะตรงนู้นก็อาจจะไม่ค่อยได้แต่งแล้วแต่ต้นนี้อาจจะต้องแต่งอีก เล็กน้อยต้องบอกว่าเล็กน้อยเลยนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกเนาะ แต่ง ลิดพวกกิ่งแขนงข้างในออกนะครับแล้วก็กิ่งที่ซ้อนกันหรือกิ่งที่เราคิดว่า เราอยากไม่อยากใช้ไม่อยากเอาเก็บไว้นะครับเนาะดูแล้วมันแบบ มันเล็กเกินไปแล้วแต่อีกกิ่งหนึ่งเริ่มใหญ่แล้วก็เอากิ่งนั้นออกเนาะเพื่อให้ธาตุอาหารเนี่ย มันกระจายไปกิ่งที่เราได้เก็บไว้นั่นเองนะครับเนาะ มีอีกไหมเดี๋ยวผมดูให้นิดนึงมีอีกไหมนะ มันมีเลยมีเยอะเลยแหละแต่ผมกำลังจะต้องมองไว้แล้วเดี๋ยวผมจะแต่งหลังจากจบคลิป นะครับประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวหลังจากผมแต่งเสร็จ หมดทุกต้นแล้วเนาะทำคลิปครั้งต่อไปผมก็จะมาถ่ายให้ดูว่า เมื่อแต่งเสร็จแล้วสภาพต้นมันจะต่างจากเดิมมากไหมนะครับขนาดเอาออกมาเนี่ยเป็นเข่งแล้วนะต้นเนี้ย เป็นเข่งแล้วนะท่านผู้ชมคิดว่าสภาพมันต่างจากตอนแรกที่ท่านผู้ชมเห็นไหมลองย้อนไปดูต้นคลิปดูเนาะแต่เดี๋ยวจะเอาออกอีกนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้นะ ท่านผู้ชมอยากให้ต้นทุเรียนแบบ กิ่งใหญ่ๆลำต้นใหญ่ๆเนาะแล้วก็เขาเรียกอะไรอะกิ่งยื่นออกมาแบบเนี้ยอย่างเงี้ย ออกมาจากทรงพุ่มเนี่ยออกมาจากลำต้นเนี่ยแบบ กิ่งยืดออกมาเนาะอย่างเงี้ยนะก็ ลองทำตามเทคนิคของผมดูไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งกิ่งการใส่ปุ๋ยนะ ทางดินหรือการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบเนาะลองทำตามดูนะครับเนาะ ผมก็จะมีเทคนิคต่างๆนะครับที่เคยทำคลิปแนะนำไว้เนี่ยก็สามารถลองเอาไปปรับใช้กันได้นะแต่ถ้าไม่ปรับใช้ก็แล้วแต่นะลองติดตามดูถ้าไม่กล้าใช้ก็ลองติดตามดูเนาะว่าต้นทุเรียนของผมเนี่ยเป็นยังไงแล้วกันนะสังเกตว่าใบใหญ่จริงนะท่านผู้ชมเห็นไหม ผมไม่ได้มาแบบ เขาเรียกอะไรมาพูดปากเปล่าเนาะเวลาผมทำคลิปเนี่ยผมพูดไปแล้วผมก็ สาธิตหรือทำให้ดูด้วยเนาะเช่นการใส่ปุ๋ยก็บอกหมดเลยใส่อะไรยังไงเห็นไหมมันก็จะได้ใบอย่างนี้เลยนะครับเนาะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ โอเคครับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะ เป็นคลิปแบบ การแต่งกิ่งแบบสไตล์ของผมง่ายๆก็หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยว ลองมารอติดตามรับชมกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้น่าจะเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ